ครับ
ใช่ครับว่าอยากกันไปเติบโตครับ ไม่ได้ไปไหนก็คือแค่แต่ละคนก็ มีเขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์เพิ่มเติม ก็ยินดีร่วมงานกันถ้ามีโปรเจกต์เข้ามา
เอาจริงๆก็ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ช่องเดียวกันอยู่ดีฮะ
ใช่ ถ้าเจ้าของแฟนคอนเขาอัญเชิญเขาปูพรมอัญเชิญมา ผมก็พร้อมที่จะไป
เดี๋ยว ต้องปูพรมไปเหรอนี่ละครเขาแน่น พี่ฟิล์มอ่ะ
จัดได้
หุ่นเขาแน่นด้วยเห็นไหมในตัวอย่างใน teaser อะ ตีใหญ่อะไรเขาใหญ่อะ ฮะ ปืนใหญ่เหรอตอนเดินเข้ามาไม่มองหน้า
เขาก็ลวนลามเขามองแต่กล้ามไง
เขามองแต่อะไรข้างล่างก็ไม่รู้
คงต้องยกให้เป็นคู่จิ้นคู่ฮอตแห่งปีกันเลยทีเดียว เพราะแค่มีข่าวว่าผู้ใหญ่สั่งเบรก แจมรชตะและฟิล์มธนภัทรจับคู่เล่นซีรีส์วายด้วยกัน ก็ทำเอาแฟนคลับปั่นป่วน จนมีกระแสดราม่าออกมาต่างๆนานา เพราะว่าตกหลุมรักความน่ารักของคู่จิ้นแจมฟิล์มไปแล้วนั่นเอง ล่าสุดแจมฟิล์มไปร่วมงานปรากฏการณ์วันสนั่นจอ ก็มีแฟนคลับนำช่อดอกไม้พวงเงินมามอบให้มากมาย และทั้งคู่ได้ออกมายืนสัมภาษณ์คู่กันอีกครั้ง เพื่ออัปเดตเรื่องงาน ซึ่งหนุ่มฟิล์มรีบเคลียร์ก่อนเลยว่า ปีหน้าแยกย้ายกันไปเติบโต แยกกันไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมก่อน จากนั้นได้พูดถึงงานของแต่ละคน ที่ฟังแล้วน่าจะพาไปในทางเล่นมุกขำๆแซวสนุกสนานกันมากกว่า โดยเฉพาะมุกปืนใหญ่ของหนุ่มแจม ที่ทำเอาฮากันไม่น้อยเลย
ครับ
ใช่ครับว่าอยากกันไปเติบโตครับ
ก็คือไปหาประสบการณ์มา
หมายถึงว่าก็ไปเติบโตมากขึ้นไง
ประสบการณ์
ไม่ได้ไปไหนก็คือแค่แต่ละคนก็ มีเขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์เพิ่มเติม
อาจจะแต่ละคนเรื่องอะไรบ้างปีหน้า
เรื่องอะไรครับ
เริ่มเลยฮะปีหน้าผมมีเป็นแฟนมีตเดี่ยวของผมที่จัดเป็นรูปแบบของแฟนคอน จัดเต็มแน่นอนครับครั้งที่แล้วเป็นขอแจมสักทีครั้งนี้เลยขอแจมอีกที
แล้วต่อไป
ขอแจมอีกหน่อย ขอแจมอีกนะ
จะมีอีกนิดเอ้า
ที่ไปที่มาทำไมถึงจะต้องมีอีกหน่อยนะ
ครับ
คือด้วยความว่าตอนขอแจมสักทีอะฮะแฟนๆเขาแบบมีตอบรับดีมากเลยอะช่วงนั้นแล้วเป็นกระแสขึ้นมาในช่วงนั้นแฟนๆก็เลยเรียกร้องว่าเฮ้ยขออีกสักทีเถอะนะขออีกสักทีผมก็เลยแบบกับทีมงานก็เลยไปหยิบคำนั้นมาก็เลยงั้นขอแจมอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดมีอีกก็เป็นขอแจมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอแจมอีกแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ถ้ามีอีกนะ
มันจะมีคำว่าอีกไปเรื่อยๆใช่ไหม
อยาก จริงๆผมไปได้อีกเรื่อยๆพี่
ครับ
อีกที่ของเรามันจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ในโชว์ครั้งนี้ก็อย่างที่แล้วเป็นแฟนมีตเนาะครั้งนี้เป็นแฟนคอนอย่างที่บอกครับรูปแบบแฟนคอนก็เป็นคอนเสิร์ตแหละคือก็จัดเต็มทั้งเล่นทั้งอะไรต่างๆเลยเอาพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว spoil ไปเดี๋ยวหลุดหมดเดี๋ยวหลุดหมด นะครับยังไงก็ได้ดูแน่นอนแล้วก็จัดเต็มกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ของเซอร์ไพรส์ยังเป็นเหมือนเดิมมั้ย
หมายถึงว่า
คนนี้ที่มาเซอร์ไพรส์เราไง
อ๋อคนเซอร์ไพรส์อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่บอกอันนี้อุบไว้ก่อน
เขาได้แจ้งทีมทางเราไปไหม ว่าเราต้องไปอีกทีกับเขา
ไปแจมอีกทีไง
ยังไม่เห็นมีคิวอะไรมาเลย เราไม่หลังไมค์มาเราต้องพูดก่อนดีเราต้องแบบก่อนสัมภาษณ์เราต้องพูดก่อนว่าเฮ้ยมันต้องแบบ
เดี๋ยวดิ
ปีเป็นนักแสดงทีมดูเลิ่กลั่กมากเลยนะ
พี่ อยากให้ทุกคนสนุกไง
คือผมอะไม่หลุดหรอกแต่เนี้ยจะหลุดแล้ว
เขามีได้แจ้งมาทางเราตรงนี้
ก็ต้องรอดูครับ
แต่เราก็พร้อมนะพร้อมแบบว่าถ้าน้องเชิญเราไปเรา
ถ้าเจ้าของแฟนคอนเขาอัญเชิญเขาปูพรมอัญเชิญมาผมก็พร้อมที่จะไป
โอ้ถ้าเป็นพี่พี่เป็นแจมพี่ต้องเชิญนะเนี่ย
เดี๋ยว ต้องปูพรมไปเหรอ นี่คอนเซปต์ว่าจะปูเสื่อแบบให้อันนี้ให้เดินอ่ะไม่ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวนั่งไอ้นี้ไปสามล้อ
<laughs> อะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อ่ะเราเชิญเราออกเชิญเขาออกสื่อ
อะไรนะ
เชิญเขาออกสื่อไงเชิญ
รอดูไงรอดู
เชิญออกสื่อ
ก็พี่แจมมาเชิญพี่ฟิล์มออก
ฮะ
เลิกรักทั้งคู่เลยอ่ะ
คือพูดอะไรเยอะไปก็จะหลุดไปหมดแล้วนะคราวนี้เอาไว้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังอีกที
ฮะ รอเขาอัปเดต
ว่าเป็นไง
แต่จริงๆก็จะมีแฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมคะของคุณพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะต้นเดือนหน้า
เดือนหน้ามี
ไปที่ญี่ปุ่น
ต่างประเทศ
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะเห็นว่าแต่ละประเทศมันก็มีความผจญภัยที่แตกต่างกัน
เตรียมเสื้อกันหนาวไปก่อนอันดับแรกตอนนี้ญี่ปุ่นหนาว ไม่ให้เป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัดแล้วเสียงไม่ดี
เขาหมายถึงว่าโชว์
อ๋อ ก็ โชว์ในแต่ละที่ของเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ละที่แต่ละอะไรเราพยายามจะทำโชว์ให้แตกต่างกันไปเพื่อให้แฟนๆเขาได้สนุกได้
ครับ
enjoy กับเรามากที่สุดเอาไว้รอดูในงานพูดไปเดี๋ยวก็หลุดกันอีกอ่ะ
ไม่ที่ไม่พูดมาเพราะว่าจำไม่ได้หรือว่าเพราะว่ามันเยอะมาก
พี่
เราก็อยากขยี้สิ
สงสัยเนี่ย SMS ขึ้นมาแล้ว
รู้ดีซะงั้น
ส่งมาบอกว่า
ไม่มันเป็นความลับไงยังพูดไม่ได้
ให้พูดสามคำกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น
อันนี้อันไหน
แฟนมีตที่แฟนมีตใช่ไหม
ญี่ปุ่นสามคำกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
สามคำว่ามีแฟนมีตญี่ปุ่น กินซูชิ
โอเคหิวนะตอนนี้อ่ะพี่ฟิล์มแล้วกัน
ศิลปินหิวครับ
อ่ะถ้าเป็นพี่ฟิล์มนะคะ
หนาวสั่นมาก
ในเรื่อง part โชว์อะสคริปต์50อีก50ไม่ใช่สคริปต์เราเตรียมความเซอร์ไพรส์
เอาจริงๆพวกผมไม่ได้อิงตามสคริปต์อะไรกันเยอะหรอกครับนอกจาก run เพลง เอาจริง run เพลงอะตามสคริปต์ แต่ข้างบนก็
ไม่มีสคริปต์
นัวๆกันไป
อย่างปีหน้าเขาจะมีคอนเดี่ยวเราแล้วครับ มีด้วยไหมคะ จะเอาบ้างไหม
ก็รอติดตามครับอยากมีเหมือนกัน
โอ้ยคนนี้ละครเขาแน่น พี่ฟิล์มอะ
จัดได้
หุ่นเขาแน่นด้วยเห็นไหมในตัวอย่างใน teaser อะ
เอ้า
ฮะ
ไม่เรามีการฟิตหุ่นเพิ่มด้วยใช่ไหมฟิล์มเพราะด้วยการแบบละครต่างๆที่เข้ามาใช่ไหมเราฟิตแค่ไหน
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยเวลาที่มี
แต่งานละครเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะแบ่งยังไงเราจัดการอารมณ์ตัวละครไป
ว่าอย่างปีหน้าเราแยกย้ายกันเป็นยังไงบ้างละครแต่ละคน
นี่ก็มีละครของตัวเอง
ครับ
จะได้เห็นใน teaser แล้ว
ก็ปีหน้าก็มีละครของตัวเองด้วยก็เมื่อกี้เห็นมีแง้มๆมานิดนึงนิดเดียวประมาณวิสองวิเฮ้ยเดี๋ยวดูทันเหรอดูทันด้วยเหรอ
ทัน
2 วิอะนะ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่หมุนตัวมา
แต่จะเป็นละครแบบไหนเราก็ต้อง
ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง
ถือปืนอย่างนี้ โอ้ ตีใหญ่ใหญ่
ปืนฉีดน้ำเปล่า
เอาให้แฟนๆเขาไปคอมเมนต์กันเอง
แล้วปืนฉีดน้ำปิ้วปิ้วอย่างเงี้ย
ไม่ช่วงสงกรานต์เดี๋ยวฉีดน้ำ
เออ
ปืนสงกรานต์
สรุป
ถือปืนทำเท่ข้างในเป็นปืนฉีดน้ำ
เล่นเรื่องอะไร
ใครผมมาเหรอ ไม่บอก
ตีใหญ่
ใหญ่จริงไหมหมายถึงว่าเป็นตีใหญ่
ปืน
ปืน
ตีใหญ่อะไรเขาใหญ่อะ
ใหญ่
ฮะ
ปืนเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
ปืนใหญ่เหรอปืนใหญ่
จะเอาใช่ไหม
<laughs> เนี่ย
ไม่ได้นะ
ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาแล้ว
พอเธออย่าไปสู้เขาเลย
ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาไม่มองหน้า
เขาก็ลวนลามเขามองแต่กล้ามไง
เขามองแต่อะไรข้างล่างก็ไม่รู้
มันร้อนอากาศแอร์อ่ะส่วนฟิล์มล่ะ
ครับผม
ละครเราเสร็จแล้ว
มีละครเสร็จแล้วแล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่2เรื่องครับ
มีอะไรบ้างโปรเจกต์กับเดียน่าเสร็จแล้ว
ก็โปรเจกต์กับเดด้าเสร็จแล้ววิมานสีทองก็จะได้ดูกันในเร็วๆนี้ต้นปีหน้าอย่างแน่นอนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยรับรองว่า แซ่บ แซ่บ
แซ่บในที่นี้ให้คำเท่ากับแซ่บยังไง
แซ่บคือเผ็ดร้อนมาก
พริกกี่เม็ดพริกกี่เม็ด
มีว่าแซ่บ
มีทั้งส่วนกันไม่พอ
ทั้งสวนมีกี่ไร่
หนึ่งไร่หนึ่งไร่มี400ตาราง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วะ พอยัง
ข้าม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 ก่อน
พอยัง พอ
ข้าม
ไหม
ข้ามก่อนข้ามก่อนพอแล้วข้ามก่อน
พอแล้วนะ พอละเออ
อ่ะแล้วของเราคู่กันล่ะ
ของเราคู่กัน
ไม่
ต้องรอติดตามครับ
อะ
ถ้าเป็นในส่วนของงานละครหรือซีรีส์
ครับ
ก็ยืนยันว่าเรายังก็คู่กัน
ก็ถ้ามีก็ยินดีร่วมงานกันถ้ามีโปรเจกต์เข้ามา
เอาจริงๆก็ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ช่องเดียวกันอยู่ดีฮะ
ใช่ไม่ได้หนีไปไหนครับ
คือนักแสดงทุกคนก็จะมีโอกาสมาร่วมงานกันได้เสมออยู่แล้ว
ใช่ครับ
อะไรนะ
ฮะ
กำลังใจให้นะ
ครับ
เขาเกลียดแล้วนะ
ไม่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ไง
แบบ
การแสดงเหรอ
แต่แววตาคือแบบ
เหมือนแบบ
โอเค insert
เขาโกรธแล้วอ่ะ อีกนิดนึงคือจะเอาไม้ทุบหัวแล้วอ่ะ